ตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าชอบมากๆ มันแบบเข้ากับหน้าแบบมากๆเลย สิบสี่ วันเท่านั้นคือสวยมาก เห็นแบบทรงจมูกแบบสวยสุดๆ สวัสดีค่ะ แบมนะคะ วันนี้แบมก็จะมาเล่าปัญหาจมูกของแบมนะคะ ที่ทำให้แบมเนี่ยตัดสินใจที่จะไปแก้ไขกับทางวินเซนต์คลินิกนะคะ หลักๆเลยนะคะ จมูกแบมเนี่ยทำมานานมากๆแล้ว หกถึงเจ็ด ปีได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ปลายจมูกของแบมเนี่ยคือบางมากๆแล้ว แล้วก็แบบเห็นชัดมากเลยนะคะ เลยทำให้แบมเนี่ยรู้สึกว่ากลัวจะทะลุมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะ จมูกของแบมเนี่ยรู้สึกมันไม่มีความละมุนเลย และแบมก็ได้เข้าไปปรึกษากับคุณหมอภัทรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมกันดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแบมก็อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที แล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปที่วินเซนต์คลินิกนะคะ ที่ตึก Exchange Tower นะคะ ลงที่สถานีสุขุมวิทนะคะ ส่วนใครที่จะเดินทางด้วย บี ที เอส นะคะ ก็ลงที่สถานีอโศกได้เลย แล้วก็ใครที่จะขับรถไปนะคะ ก็จอดที่ตึก Exchange Tower ได้เลยนะคะ ลูกค้าวินเซนต์คลินิกจอดฟรีด้วยนะคะ บอกเลยว่าเดินทางง่ายมากๆเลยนะคะ คลินิกอยู่ใจกลางเมืองสุดๆ และตอนนี้แบมก็อยู่ที่หน้าวินเซนต์คลินิกแล้วนะคะ บอกเลยว่าขึ้นบันไดมาต้องตกใจนะคะ เพราะว่าคลินิกใหญ่มากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ สะอาดมากๆด้วย เดี๋ยวแบมพาเข้าไปดูข้างในคลินิกกันนะคะ ตอนนี้แบมก็เข้ามาในคลินิกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คลินิกคือสวยมากๆ นี่นะคะ เขามีเคาน์เตอร์เครื่องดื่มบริการให้เราด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเครื่อง Lumio ทรี ดี Scan นะคะ ที่สแกนใบหน้าเราได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ เรียกได้ว่าเห็นทุกปัญหาของใบหน้าของเรานะคะ ทำให้เราได้แก้ปัญหาได้อย่างถูกจุดนะคะ บอกเลยว่าทำมาครั้งนี้จะต้องมั่นใจมากแน่ๆ เพราะว่าเราได้สแกนกับเครื่อง Lumio ทรี ดี Scan มาแล้วค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ แบมก็อยู่ที่ขั้นตอนล้างหน้านะคะ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดใบหน้าก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดนะคะ หน้าเราจะได้สะอาดนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ หลังจากที่แบมไปแก้จมูกมานะคะ แล้ววันนี้เราก็มีนัดไปถอดฟิกนะคะ กับทางวินเซนต์คลินิกนะคะ ตอนนี้ก็จะบอกว่าเออตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราจะได้เห็นจมูกเราเต็มๆแล้วนะคะ ตอนนี้เรียกได้ว่าแต่งหน้าจะเต็มล้อจมูกแท่งใหม่ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เดินทางไปที่คลินิกกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ไปตัดไหมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าชอบมากๆ มันแบบเข้ากับหน้าแบบมากๆเลย นี่แค่ สิบสี่ วันนะคะทุกคน สิบสี่ วันเท่านั้นคือสวยมาก เห็นแบบทรงจมูกแบบสวยสุดๆ ตอนนี้ก็คือครบหนึ่งเดือนแล้ว เย้ ตอนนี้คือจะบอกว่าที่เราทำมาคือหนึ่งเดือนใช่ไหมแต่จมูกคือแบบค่อนข้างที่จะแบบรัดแกนแล้ว ไปไหนก็มีแต่คนทักเป็นสาวหวานดั้ง slope ปลายพุ่งมากๆเลยเนาะก็ตรงนี้ก็คือแบบดีใจแล้วก็ประทับใจมากตัดสินใจไม่ผิดที่จะมาแก้กับวินเซนต์คลินิกนะคะ จริงๆก็อยากแนะนำว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปแก้ที่ไหนแบมขอแนะนำเลยว่าต้องมาที่นี่เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเคสแก้หรือเคสใหม่ก็คือคุณหมอเนรมิตหน้าใหม่ให้เราได้สวยแน่นอนนะคะ